อัลบั้มนี้ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรไหมคะกว่าจะมาเป็นแบบนี้
ครับผม ก็นานเหมือนกันนะครับบางคนอาจจะทำอัลบั้มไม่ได้นานขนาดนี้ครับแต่ว่าอัลบั้มนี้ก็เรียกว่ารวบรวมมาเรื่อยๆครับผลงานที่ตั้งใจดีอยู่ในอัลบั้มปล่อยมาซิงเกิลหนึ่งแล้วก็ทำอีกซิงเกิลหนึ่งแล้วก็ไปแต่งเพลงไปทัวร์ไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็จะครบก็ใช้เวลาสักพักหนึ่ง
อืมความพิเศษของอัลบั้มนี้ค่ะ
ผมไม่ได้ออกอัลบั้มมาห้าปีแล้วครับแล้วก็อัลบั้มนี้ผมว่าเป็นเป็นการอัดอั้นมานานเหมือนกันแล้วก็รวบรวมงานที่ที่ หลายๆคนชอบหลายๆคนไม่มี ซีดีเก็บเอาไว้แล้วก็ มีเพลงใหม่ๆหลายๆเพลงที่ผมตั้งใจทำมาให้ทุกคนได้ฟังกันครับก็ เรียกว่าอะไรอ่ะคือคืออัลบั้มนี้เรียกว่าเราเราลงมือเองค่อนข้างเยอะ ความเป็นตัวเรามันอยู่อยู่ในเพลงพวกนี้เยอะมากแล้วก็ อยากจะให้แฟนเพลงจริงๆของเราได้ฟังในความตั้งใจของเราตรงนี้ครับ
อืม
ชื่อว่า MUSIC from ANOTHER ROOM
อืม
หาซื้อได้
อืมทั้งแต่งเองดนตรีก็ทำเองด้วย
ใช่ครับก็เป็นเรียบเรียงแล้วก็โปรดิวเซอร์ด้วยครับผม
อืมยากกว่าอัลบั้มเดิมเยอะไหมคะพี่
มันก็ยากขึ้นนะฮะแต่ก็ดีที่ที่เรามีเพื่อนๆนักดนตรีที่มีความสามารถเยอะ
อืม
หลายคนที่เราสามารถโทรไปแล้วก็เออเรียกมาอัดกีตาร์เรียกมาอัดเบสเรียกมาอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็มีความสามารถทั้งนั้น
อืม
ทำให้เพลงมันมีสีสัน
อืมห่างกับการออกอัลบั้มไปนานๆเงี้ยกลัวแฟนๆจะลืมไหมพี่กว่าจะเป็นอันเนี้ย
กลัวจะลืมไหมผมว่าไม่น่าจะลืมเพราะว่าระหว่างที่ รออัลบั้มนี้เนี่ยมันมีเพลงอื่นมาเยอะมากครับมีเพลงที่ผมไปแจมกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์มีเพลงที่ผมไป ร้องกับดาบ้างกับน้ำชาบ้างแล้วก็มีผลงานละครมีอะไรเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าอัลบั้มนี้คุ้มค่าสมกับการรอคอยแน่นอน
ผมก็อยากจะคิดว่ามันคุ้มค่านะ <laughs> โอ้ตั้งใจครับ
อืมแล้วในอัลบั้มนี้มีเพลงพิเศษไหมคะ
มีเพลงพิเศษไหมพิเศษยังไงครับหมายถึง
อืมหมายถึงอ่ะมีความแปลกใหม่ที่บอกว่า
ก็มีนะมีเพลงเพลงหนึ่งในอัลบั้มที่ ที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็เป็นเพลงแบบมีมีกลิ่นร็อกมันๆนิดนึงก็เป็นเพลงที่ที่มีพี่แมวจีรศักดิ์มา featuring กับกอล์ฟ Fucking Hero แล้วก็ เพลงนี้ชื่อว่า Hit and Run อันนี้ก็ผมว่าก็แปลกแปลกหูอยู่เหมือนกัน
จะฉีกลุคตัวเองออกไปไหมคะ
ไม่ถึงขนาดฉีกหรอกครับ ลุคเราตอนนี้เราว่าก็ชัดเจนในลุคที่เราเป็นแล้วอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแค่ในในโชว์ในอะไรมันมีเพลงสนุกมากขึ้นเราก็สามารถจะที่จะ ทำให้คนเต้นได้มากขึ้นอะไรเงี้ย
เรียกว่าเตรียมทัวร์ทั่วประเทศเลย
หลังจากนี้ตอนนี้ก็ทัวร์อยู่แล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโคราชอีกวันหนึ่งไปขอนแก่นแล้วก็กลับมาเล่นกรุงเทพอีกตอนนี้ ทัวร์เยอะอยู่แล้ว
ทัวร์เยอะด้วยคอนเสิร์ตตัวเองเหรอคะ
คอนเสิร์ตตัวเองเดือนเดือนมีนาคมนะครับน่าจะมีครับผม
วางไว้แล้ว
อ่ เขาบอกมาคร่าวๆแว่วๆมา
ว้าวกลัวจะล่มเหมือนครั้งก่อนไหมคะพี่ตู่
ครั้งก่อนก็ไม่ได้ล่มเพราะยังไม่ได้เริ่มเลย ครั้งก่อนเนี่ยก็คือแบบ คุยคุยกันไว้ว่าน่าจะมีช่วงนี้เสร็จแล้วตัวผมเองผมก็บอกเองด้วยว่าเออจริงๆหลายๆอย่างไม่พร้อมด้วยด้วย คนที่จะมาทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะจะค่อนข้างจะยุ่งกับโปรเจกต์อื่นๆในค่ายด้วยแล้วตัวผมเองผมอยากมีเวลาให้เพลงมันได้ซึมคนได้ซ้อม เราได้ซ้อมคอนเสิร์ตกันยาวๆ เพื่อคนดูจะได้มาดูแล้วก็เห็นเราเต็มที่กันครับทำเพลงแรกเป็นเพลงพูดทำไมครับ
ทำไมถึงมีเพลงที่ฉีกไปทางร็อกขนาดนี้
ทำไมถึงมีเพลงที่ฉีกไปทางร็อกมัน
มันมันมาจากใครนะคะตอนต้นมันเริ่มจากอะไร
เริ่มเริ่มจากตัวเราเองเนี่ยครับเราทำเราโปรแกรมนั่งโปรแกรมอะไรเล่นๆแล้วมันก็เป็นเป็นเสียงกีตาร์ที่เราโปรแกรมไว้ป้าป้าแป้กับแต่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 อะไรเงี้ย
คือร็อกมาตั้งแต่เริ่มแล้ว
แล้วก็ เออแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเท่ดีเราใส่ทำนองแล้วก็เท่ดีแล้วก็แล้วก็มีแรปมีอะไรที่เอามาผสมผสานกันแล้วเรารู้สึกว่า อยากทำเพลงนี้เพลงนี้จริงๆเป็นเพลงที่โปรดิวเซอร์หลายๆคน เฉยๆที่ผมเคยอยากจะให้มาทำแล้วท้ายสุดแล้วผมก็ ทำเองดีกว่า
แล้วชอบจะร็อกขึ้นอีกไหมคะ
คงไม่อะครับเราก็เป็นสไตล์เราเราชอบอะไรนะจุดนั้นเราก็ทำแบบนั้น
ก็คือแค่ชอบเพลงนี้แล้วทำออกมาแต่ไม่ได้หมายความว่าตัวเองชอบแนวแล้วจะขยับไปร็อก
ใช่ ใช่เพราะนี่มันก็ไม่ได้ล็อกแบบ
ไม่ได้ร็อก
บอดี้สแลมล็อกใช่ไหมมันมันเป็นแบบล็อกแบบยังมีความเป็นตัวเราอยู่มันยังมีจังหวะที่เป็น shuffle ซึ่งมันแบบปังตักกระตะจะล็อกธรรมดามันจะต้องแบบบางทีมันต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไร floor to floor มากกว่านี้ kick มันต้องแบบปุ้ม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 อะไรเงี้ย
ถือว่าจังหวะมันค่อนข้างยาก
ก็ยากเหมือนกันนะเออผมก็รู้สึกว่ามันยาก
มือกลองทั่วไป
เออก็เควินเควินตีเควินสบายแล้วเขาชอบ ครับก็ฝากอัลบั้ม Music from Another Room นะครับของผมตู่ ภพธรให้แฟนๆเพลงได้ฟังด้วยสามารถจะหาโหลดได้นะครับถ้าไม่มีโอกาสไปซื้อซีดีก็ iTunes Store หรือฟังตอนนี้ฟังได้ฟรีมั้งในถ้าเป็นสมาชิก อ๋อไม่ฟังได้ฟรีอยู่แล้วถ้าเป็นสมาชิก เค เค Box นะครับแล้วก็ Deezer นะครับ ครับหรือ ซื้อได้ ซีดีเลยอัลบั้มปกสวยมาก
อือหือ
วางขายที่ บี ทู เอส Boomerang นั้นน้องท่าพระจันทร์ ดี เจ สยามแคป อะไรอีกวะ ไอ เอ็น ที Music เยอะๆเยอะฮะผมว่าหาซื้อได้ไม่ยาก